สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเต่านินจาอีกรอบหนึ่งนะ โดยเฉพาะเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อวาน วันนี้ขอมาต่อตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอุยกูอุยมึงเนี่ยนะฮะ ที่กลายเป็นประเด็นร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักวิชาการนักวิชาเกินนะครับ สื่อมวลชนสื่อมวลโจรของประเทศไทย ที่ออกมาด้อยค่าประเทศตัวเอง ไปเข้าข้าง อเมริกา ที่ออกมากล่าวหาด่าว่าประเทศไทย นะครับ เรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของมนุษยธรรมถามว่า11ปีนะขอย้ำอีกทีว่า11ปีมีแมวตัวไหนหันมามองบ้าง มีหมาตัวไหนที่จะมารับคนเหล่านี้ไปบ้าง แล้วมีสุนัข ขี้เรื้อนตัวไหนบ้างล่ะครับ ที่เอางบประมาณมาช่วยเหลือดูแลเรื่องของข้าวปลาอาหารความเป็นอยู่ ประเทศไทยนะครับเป็นคนดูแล ประชาชนคนไทยเสียภาษีนะครับ ดูแล นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีใครต้องการจีนเขาก็เอากลับไป แล้วก็ไม่เห็นมีใครเป็นใครตาย นะฮะ ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยผมถึงออกมา ตอบโต้นะ ไอ้ทีอื่นๆเนี่ยมึงไม่คิด หาแต่เรื่องจะใส่ตัวนะครับขนพม่าขนเขมรเข้ามาแล้วพยายามที่จะด้อยค่ากลุ่มชาติพันธุ์เอาสิทธิของเขาไปให้สิทธิพม่า ออกมาเรียกร้องค่าแรงออกมาเรียกร้องเอาลูกเอาหลานเถื่อนเถื่อนที่เข้ามากับแรงงานเถื่อน หลบหนีเข้าเมือง มาเอากันท้องออกลูกวินาศสันตโรหมด นะฮะเรียกร้องสิทธิที่จะได้บัตรประชาชนพวกมึงวิ่งกันหูหางตูบเลยเหี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้นักการเมืองหัวใจพม่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสือกครับ กูว่า มันเหลืออดเหลือทนนะผมจำเป็นต้องพูดหยาบๆหน่อยต้องกราบ แทบเท้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะ ที่ติดตามผมแล้วก็ให้กำลังใจผมเต่านินจามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อวานผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ชอบขี้หน้า คุณภูมิธรรมเวชยชัยอะไรเนี่ย นะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมบอกตรงๆแล้วว่าผมไม่ชอบ นะที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ได้มาขอข้าวผมกิน หรือเขาก็ไม่ได้มาเหยียบหัวพ่อหัวแม่ผมหรอกครับ แต่ที่ไม่ชอบก็คือว่าไม่มองประชาชนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ผมจึงออกมาพูด แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าถึงผมจะไม่ชอบ คุณภูมิธรรม นะเป็นการส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนที่ออกมาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของอุยกูร์การส่งกลับอุยกูร์ ผมเห็นด้วยครับ ตรงนี้ผมชื่นชม นะอะไรที่ไม่ถูกเราก็ติติง อะไรที่ดีเราก็ต้องให้กำลังใจ นะฮะต้องแยกผิดแยกถูกไม่ใช่ว่าไม่ชอบเนี่ยทำดีแค่ไหนก็ไม่ชอบไม่ใช่ นะเพราะที่เราไม่ชอบก็คือว่า เกี่ยวกับปัญหาของต่างด้าว พม่าเขมรเนี่ย ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายในประเทศไทยก่อเรื่องก่อเหตุถึงขนาดชู3นิ้วถึงขนาดจะบังคับให้มีการยกเลิกม.112 มีการที่จะก่อวอร์ดประท้วงนู่นนี่นั่นมีการเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยมีการเข้ามาแย่งงานแย่งการจากคนไทย ดังนั้นจึงขอท่านภูมิธรรมฮะ ถ้าจะให้ผมชอบมากกว่านี้หรือจะให้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศชอบมากกว่านี้ท่านครับอย่า วันนี้ ส่งอุยกูกลับจีน นะพรุ่งนี้ส่งอุยมึงกลับประเทศพม่ากลับประเทศเขมรนี่ครับไอ้พวกนี้เหี้ยมากไอ้พวกนี้สร้างปัญหากับประเทศชาติณวันนี้ คุณภูมิธรรม ออกมาประกาศเลยว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยกูส่งพวกอุยมึงละเพราะอุยกูกูส่งกลับละเรียบร้อย ต่อไปเป็นอุยมึงครับ โดยเฉพาะไอ้พวกพม่าที่ผิดกฎหมายเนี่ยส่งกลับแม่งให้เกลี้ยง กูเห็นแม่งปากดีกูเห็นแม่ง ทำเหี้ยหาเหวอะไรไม่รู้สร้างปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมืองสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ถ้าคุณภูมิธรรมทำได้อย่างนี้นะครับ ผมพูดได้เลยว่าผมเต่านินจา จะขอเคารพคุณด้วยหัวใจ นะ และก็เชื่อว่าประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ จะขอบคุณและจะกราบขอบพระคุณคุณด้วยซ้ำและแน่นอนเลือกตั้งใหม่ พรรคของคุณนะจะเป็นพรรคเพื่อใครจะเป็นพรรคอะไร เป็นพรรคเพื่อควายหรืออะไรก็ตามนะ แล้วแต่ใครจะเรียก แต่ผมเชื่อว่าเผลอๆคะแนนพุ่ง 300-400 เพราะตรงนี้ประชาชนเดือดร้อนจริงๆอย่าไปสนใจอเมริกาอย่าไปสนใจไอ้พวกนักการเมืองชั่วๆนักวิชาการเลวๆไอ้สื่อมวลโจร นะที่เกาะความเป็นสื่อหาแดกกันอยู่เนี่ยอย่าสนใจครับ เห็นไหมแกนนำพี่น้องมุสลิมของเราได้ออกมาโต้แล้วครับอเมริกาฆ่าคนมุสลิมตายไปไม่รู้กี่แสน นะในเวสต์แบงก์ในปาเลสไตน์ก็สมุนของอเมริกาส่ง ระเบิดให้อะไรให้ฆ่าตายเป็นเบื่อ และมึงมามีเหี้ยอะไรกับไอ้อุยกู40 กว่าคนเนี่ย เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านไอ้สัตว์ นะเพราะฉะนั้นท่านภูมิธรรมครับ ถ้าท่าน อยากได้รับความนิยมพุ่งปรี๊ดสูงสุดเนี่ยเชื่อผมเต่านินจาเถอะครับประกาศตูมเลยว่าจะตรวจสอบและขับไล่ ต่างด้าวพม่าเขมร หรือต่างด้าวอื่นๆจีนทงจีนเทา ออกไปให้เกลี้ยง เสร็จแล้วก็สกรีนกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะได้สิทธินี่แหละครับเอาสิทธิคืนให้เขาไม่ต้องกลัว ว่า ประเทศไทยจะขาดแคลนแรงงานณเวลานี้ข้าราชการนะในรัฐบาลคุณนั่นแหละ นะแอบเอาคนนี้ซุกอุ้งตีนไว้ไม่รู้กี่แสนคนเหยียบย่ำเขารีดไถเขาแล้วเอาสิทธิเขาไปให้พม่า ออกมาเถอะครับประกาศอีกครั้งหนึ่งครับคุณภูมิธรรม ว่าอุยกูส่งกลับไปแล้วทีนี้ถึงอุยมึงบ้าง รับรองผมเต่านินจาคนแรกจะลุกขึ้นมาชู กำปั้นเชียร์ท่าน ด้วยตัวและหัวใจอย่างแน่นอน อย่าปล่อยให้ประชาชนต้องออกมาต่อสู้ขับไล่กันเองดังที่อยู่เป็นอยู่ในขณะนี้ เราจะเห็นว่ากลุ่มคปท.กลุ่มไทยไม่ทนกลุ่มเต้อาชีวะ นะแม้แต่กลุ่มผมเต่านินจากลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ก็ออกมาต่อสู้ขับไล่ต่างด้าวพม่าเขมรเหล่านี้เหมือนกัน นะอย่าห่วงครับอเมริกาแม่งปากอย่างทำอย่าง นะครับ มันเองก็ขับไล่ต่างด้าวและพอไทยทำบ้างเฮ้ยเดือดร้อนมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน นะและนักวิชาการนักวิชาเกินส้นตีนพวกเนี้ยนะนักข่าวอย่าไปใส่ใจครับทำดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยท่านได้รับคำสรรเสริญอย่างแน่นอนหากท่านกำจัด พม่าเถื่อนเขมรเถื่อน และต่างด้าวทุกๆคนที่เถื่อน นะ ออกไปจากประเทศไทยคืนพื้นที่ค้าขายคืนพื้นที่แรงงานให้กับคนไทย ท่านจะได้ความนิยมอย่างแน่นอนครับ